เดินขามมาเลยเลย เราถ่ายรูปไงตอนท้าย เส้นไหนวะเนี่ย
ก็นี่ไงนี่ไงก็ถึงแล้วเนี่ย แล้วถึงทางเข้าแล้วเนี่ย
อ๋อ ผมมาอาทิตย์ที่แล้ว โอ้อาทิตย์แล้วแม่งโหดอะ อันนี้
แรงเงี้ย
น้ำสวยเลยตอนเนี้ย ทุ่งนาเมืองครับ เป็นน้ำตกที่ ใกล้มากครับ จอดรถแล้วก็เดินลงมานิดเดียว วันนี้น้ำสวย ไม่เยอะจนเกินไป ตอนนี้ เรามาถึงบ้านปากลาแล้วนะจ๊ะ ขวามือดีปะ
ตรงนี้
ใช่จริง ไปดูวิวก่อนน้ำไม่เคยมา เราต้องล่องเรือน้ำเชี่ยวๆแบบนี้เรื่อยเลย
น่ากลัวนะจริง
ก็แสดงว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราลงเรือเสร็จเราไปเดินขึ้นคมขวาเนี่ย ไม่ไกล เพราะว่าน้ำสูง
ใช่ใช่ จำได้เลยตอนนั้นเกือบ
นี่ลงลงไปนิดเดียวก็ขึ้นเรือได้เลย น้ำโขงเยอะมาก
มาถ่ายรูปกับหลักกิโล สุดแดนประเทศไทย
ไป เราไปกินข้าวดีกว่า หิวข้าวแล้ว
เออเห็นเขาบอกว่ามีแดด
โอ้คะน้าหมูโก ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านปากลาแล้วนะครับ เรามาถึงตั้งแต่เที่ยงแล้วแหละนะฮะ เราก็จะเตรียมเพิ่ง จัดสัมภาระเสร็จนะครับ พร้อม ที่จะลงเรือ นะฮะ วันนี้สมาชิก สิบห้า คนเลยทีเดียว เอา
เอา เดี๋ยวอยากเล่นน้ำ
เจ็บ
ร้อนบ่แล้วจังไดเนี่ย โอ้อากาศร้อนอากาศร้อน
เจ็บไหมล่ะนั่น
เขาบอก
ปลดก่อน ปลดขอขอดูคนก่อน
ไม่ทันแล้วลูก
ปล่อยรถปล่อยรถมานิดนึงครับผม
ไว้ทริปหน้าไว้ทริปหน้า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เย้ อัดวิดีโอลงเพจคมฝาน
บ๊ายบาย เย้
เดินขามมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อนุญาต
เป้หัว
เราไป
เดี๋ยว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 
ข้ามบอกข้ามจา
คอยไปทีละสเต็ป
แน่นอนแล้วนะ เพิ่มขนาดเลย
โอ้ยเป้นี่ไม่อยากยกเลยดิ
เป้เมียผู้เดียวพ่อนะขนมปานี่
เป้ของเป้ของในพาน
โอ้ยเมียผู้เดียวผมพอใส่
ยี่สิบกิโล
เต้นเต้น เขาให้ออกจากน้ำก่อนได้ปะ
ใช่ใช่หมายถึงว่าออกมาก็ถอดเลยครับ
ฝนตก
คนไหนฝนลินคนคนกวางโตนใช่ไหมฝนลิน
มีมีฝนลินกับฝนชง
มันน่าจะฝนน่าจะฝนฝนน่าจะหนักทั้งสอง
หนักเหรอ
ย่างโพด เออโอเค
ทำให้พี่ปูใช่ไหมครับ
เออ โอ้โหกุ๊ก
นี่ครับเดี๋ยวเพิ่งเดินเดินเดินเข้าไปนี่ครับตัดนี่เลยมุมนี้เลย
นะขั้นบันได
เดี๋ยวไปเฮ็ด
นี่แหละเนี่ยมุมต้นนี่แหละ
ไม่รอด้วยถ้างั้น เริ่มเริ่มขึ้นทางชันแล้วครับตอนนี้
โมเมนโอ้มัน ไปหอดแจ้งว่าเลยเลยเลยกะ รูดอกกระเจียวให้ด้วยกระช่างไก่เดียว
ขึ้นสูงกว่าสามมรกตอยู่เด้อ เฮ้ยเหนื่อยอยู่นะเนี่ย
แฟนอยู่ตอนนี้
ไปเสียมากขึ้น ขี่มอไซค์ ย่างฉัน
ของจริงแล้ว ร้อนจริงๆเฮ้ย
เอาไปอีกเหรอ
<laughs> พักก่อนพักก่อนโอ้ยมันเดินนิดเดียวไม่ต้องรีบ
โบไปไหนโบ
เออเริ่มมีอากาศแล้วเว้ยตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเริ่มเย็นเนาะ เมื่อกี้แบบ อบสุดๆ
เนี่ยเป็นกินมา
ทางนั้นก็ไปได้นะ เห็นเนินแล้วท้อเลย
ไอพี่กุ๊กมาแล้วนี่ กุ๊กเดินนำหน้า
ไม่ไม่ไม่
ไม่หนูไม่ชอบกดดันหนูจะกดดันพี่กุ๊ก
<laughs> กดดันคือกัน <laughs> ผมก็ชอบเดินตามท้าย
เมื่อวานยายน้ำหนัก ตามพี่กุ๊กมาหนูจะเดินสุดท้ายด้วย
เบื่อ
โอ้ยอย่างนั้นโดนใครที่มีใครเลี้ยงไปตัดคอที่เดียวเลย
โอ้ยไปเฮ็ดพี่เบื่อ มีต้มให้บ้องยังกินพอดีเราดูเฟื่อ เบื่อเบื่อ
ไข่มัน
แมนบอ
เราไปมาแรงเดี๋ยวไอ้ชาติกินให้เบิ่งก่อนหมู่
เอาไผ่เรามาถิ่มลงเท่านี่
เอาไอ้ชาติไอ้ชาติ นี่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 
นี่ยังเกิดเป็นหัวใจเบิดกูมือนี่
ไอ้ชาติมาไอ้ชาติมาไปก่อนมา
หาบ่ต้องเขินบ่ต้องเขิน ไปแม่ช่างภาพส่วนตัวนั่น
ยิ้มกลมไปไหนมันเป็นรูปหัวใจ
หินมันเป็นสีชมพูด้วยไหมอ่ะ <laughs>
น้อง เอาผ้ามาทำเป็นสัญลักษณ์เนาะ
โอเคบ้านอีกแล้ว
มีน้ำอยู่บ่ ไม่แซกอากต้องลงไปนี่ ลงไปนี่ มีน้ำอยู่บ่ครับ ดังอยู่ใช่ไหม เราจะมาตอนเช้าไหม แล้วก็ทิ้งเป้ไว้นี่แล้วก็เดินลงไปเพราะว่ามันต้องเดินลงไง
ลึกปะ
ก็ตอนขึ้นมาก็เหนื่อยอยู่
สมควร
แล้วก็แล้วก็
ถ่ายรูปเฉยๆใช่ไหม
เออเราก็เก็บ
แต่ตรงที่น้ำลึกๆคือแก่งสีดาโอเค
ลึกๆก็เก็บของแล้วก็เอามา drop ไว้ตรงนี้แล้วเราก็เดินลงไปพรุ่งนี้เช้า มันเพราะว่าวันนี้มันสี่โมงแล้ว
โอเค
เดี๋ยวไปตั้งแคมป์อาบน้ำ
ใช่ครับ
กินข้าว
วันนี้เราก็เล่นอยู่แก่งสีดาให้มันจบเลย พรุ่งนี้สายๆออกมาก็ทันเนาะ
ตรงนี้มาเก็บพรุ่งนี้นะครับ
มึงมองไหน
ต่อเลยไหมครับ
อ๋อ
ถึงแล้ว
ไปแคมป์ไปแคมป์เลยเนาะ
นี่ไงเวลาเห็ดออกเยอะๆอ่ะวันนั้นผมไปวัดน่ะหลวงพี่ท่านก็บอกว่าไอ้ที่
โอ้ตีนตัน ว่าเป็นหู เฮ็ดละงากเฮ็ดละงากว่าเป็นละโงกอันนี้คือละงาก
เรื่องอ่ะกิน กินได้ไหมครับแล้วโง่
ไม่ได้
โอ้เหตุอะไรนี่
โอ้น้ำเยอะ เกาะกลางน้ำจะไปยากไหมเนาะ
ขอน้ำตัก
ครับ ถึงแล้ว ถ้าไม่อยู่ตรงกลางก็ว่าจะเอาตรงนี้แหละครับ คิดเต็นท์อาจจะต้องกระจาย
ที่ที่มีครูบาจะแคมป์กลาง
เดินไปตาม พ่อเลย
สวยอ่ะ
สวยตรงนี้สวย ตรงเนี้ยสวยสวยจริงๆ สวย
อ๋อมุมนั้นที่พี่ไปนั่งดริฟกาแฟ
ใช่ใช่ข้างล่างตรงนั้นจะเป็นอ่าง
สวยอ่ะ
เป็นน้ำตก
อุ้ย ตาหาเสาในซอยนี้ด้วยครับ เมนูหมกนะครับ ย่างปลาครับแล้วก็ลาบนะครับ อุ้ยชัวร์ไหม
เป็นยังไงบ้างครับ พี่พี่หวังบอกว่าพี่หวังบอกว่าเดินง่าย
บอกว่าอะไรนะง่ายกว่ากวางโตน
ๆง่ายกว่ากวางโตน
นะเดินชั่วโมงเดียว อะไรเงี้ย
ทุกคนโดนหลอก
หารู้ไหมโดนหลอกทั้งสอง เกือบเกือบไม่รอด
ถึงแต่พอมาถึงแล้วเป็นยังไงครับ
ว้าว
ตอนนี้ต้องตอบว้าวไว้ก่อน
มาอีกไหมคะ
เฮ้ยรอบหน้าโทรไปก็จะไม่ค่อยว่างแล้วทีนี้
เออพี่ติดธุระ
พี่เข้าส้วมอยู่พี่
เออพี่พี่น่าจะไปไม่ได้แล้วล่ะอาทิตย์นี้พี่ติดธุระ
เนี่ยอะไรนะหมอนัดตรวจ
เดี๋ยวจะย่างจากนี้ไป
อันนี้ทำอะไรครับ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
กับข้าวเหนียวนึ่งครับ
ยังยังอยู่ดีไหมอ่ะ
ดี
โอเค
แช่ฟรีซไปทั้งคืน
วันนี้เรามากับเพจกอดเขานะครับ วันนี้เออมีเสื้อด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
จะได้กอดเขาไหม
เออ โอ้นอนเป คลิปนี้จะได้นอนเปอยู่เนาะ
โอ้น่าจะได้นอน
โอเค เหมือนไม่เหมือนกลางเปไม่ได้นอนเปเนาะ
วันนี้มีข้าวเหนียวกินด้วยนะ
มีข้าวเหนียวมีกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะ
โอ้ มันคือกับข้าวหรือกับแก้มครับ
โอ้ยมันเต็มหัวเลย
เข้ากัน
เป็นไงครับ
สดชื่นครับ
ชิลไหมครับ
สดชื่นมากมากครับ
เล่นน้ำหรือยังครับ
ยังเลยครับ เห็นมีคนเปิดไปเยอะแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่รอเล่นได้ทั้งคืนอ่ะวันนี้
ได้ข่าวว่าเล่นตอนเที่ยงคืน
เออ
เหลี่ยมผมนี่น่ากระโดดมากเลย
ใช่ โดดได้นะ ตรงนั้นก็โดดได้ เพราะมันลึก อ๋อ ตรงนี้ก็จะเสียงดังหน่อยนะใช่ไหม
โอ้ไม่ไม่หน่อยครับดังที่
เดี๋ยวพอตอนกลางคืนมาจะเสียงกระหึ่มเลย
เออมันเงียบอ่ะ
เดี๋ยวถ้าถ้าฝนตก อาจจะน้ำแรงขึ้นก็ยิ่งดังขึ้นไปอีก โอ้อย่างเย็น
โอ้ มันโดดไม่ได้อย่างมุมนั้นอ่ะ โอ้ยแรงอย่างตื้น
น้ำโคตรแรง
ว่ายังไงอยู่นี่
น้ำโคตรแรง
โอ๊ยหลอกลวงผู้บริโภคพี่ที่ที่แล้วเห็นทำไม่กิน
เนี่ยเขาเอาไข่มาด้วย ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไข่
ไม่หนูไม่ได้แบก
เอาเหรอ
พี่พี่ชายแบก
อ๋อ
อ้าวไม่แตกเหรอ ที่แรกหนูก็แบกแหละ
โอ้ย ต้มต้องเน้นน้ำใช่ไหมครับ ต้มอันนี้จะเน้นน้ำเยอะๆเนื้อไม่น้อยเน้น ตื่นเช้ามาคอแห้งอ่ะ
แห้งอีกแล้ว เชือกเราเอาเอาไปห้อยหัวได้
อ้าวไม่ขึ้นหรอ เปลี่ยนเร็วแท้
ไม่มีไฟบอแถวนี้
วันนี้แก่แล้วครับ
หมดไฟวะครับ
ไฟมันมันยังไม่หมดครับแต่มันยังไม่ขึ้น
เพิ่งจับมาจากแม่น้ำเลยนะ
ฝนรินฝนริน
กว่าจะได้กิน
มันคือบาร์บีคิวอะไรครับ
หมูกับไก่
ภูมิใจนำเสนอ
โอ้เย็นใช่ไหม
มาก
เนี่ยผมเดินขึ้นไปข้างบนเมื่อเช้า
อ๋อดูขึ้นอยู่นั่น
แล้วขึ้นโทรศัพท์ ก็พอมีอยู่ไม่ได้ไปไกลมาก ข้างบนมันก็ลอยลอยเดินชัดเลยนะข้างบนอ่ะ เดินผ่านผ่าน ข้างบนถ้าหน้า หน้าหนาวนี่น่าจะเป็นทุ่งดอกไม้นะ
ดอกไม้สวยครับ
ใช่มันเป็นที่ราบอารมณ์เหมือนกางเต็นท์ข้างบนก็ได้
เป็นดอกไม้หลากสีสวย
ไปกันแล้ว อ๋อ
โอ้ย
อย่างลง
อืม
ตอนลงลงได้ตอนขึ้นขึ้นได้ปะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ที่แหละแต่ว่ามันเป็นหนามไปหน่อย กลัวหนามว่ะ
อย่ามั่นใจมันมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค แสดงว่ามันยากแค่จุดเดียวตรงนี้แหละ ไม่ถ่ายขาขึ้นเหรอเป็น
นี่ไงถ่ายอยู่
อ๋อ
โอ้ยไม่ได้เอาน้ำลงมาด้วยเว้ย เขาลงมาทางนี้เหรอวะ
ไปได้อยู่ ได้ถึงได้ถึงแล้ว ส่งไหม ได้
โอ้ย
ถ่ายรูปข้างบนใช่ไหม
แม่งชันชิบหาย
ถ่ายรูปข้างบนใช่ไหม
คิดอยู่นี่
ล้อซ้ายล้อขวามาไหม
ขวา
จังบ่ค่อยได้ถ่ายรูปเกือบซัก
โอ้นี่นี่วิววิวอ๋อมันเสาเฉลียงข้างบนเสาเฉลียงรูปหัวใจ
หัวใจ
อ๋อนั่นเหรอ
ไม่ตอน
ตรงหน้า
อ๋อ อยู่ข้างหน้า เสาเฉลียงรูปหัวใจ
นั่นอะไรอ่ะ
วัดผาวัดสวนวัดผานางคอยบอก สวนหินผานางคอย คนมีความรักเขาถึงจะมองเห็นเป็นรูปหัวใจ เห็นไหม
คนก็ไม่เห็น
อ๋อ อุ้ยทำไมต้องเข้าด้วย
ของพี่หัวใจแตกเป็นสิ่งเสีย
โอ้โห มันสวยมาก โอ้ย
เอ้า หล่อลื่นเหรอ
ขาอ่อน ขาอ่อน
ข้างล่างเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยข้างล่างสวยมาก
เดี๋ยวพวกพี่ดื้อลงไป
อยากตามลงไปอยู่แต่หาทางลงไม่เจอ
อ๋อเนินอันนี้น่าจะอันนี้น่าจะเนินแรก เนินแรกที่ขึ้นมาแล้วนั่งพัก
คืออะไร แม่วัวขึ้น
ไม่มันมีคอกตั้งแต่ข้างบนแล้ว ใช่ทางนี้เปล่า
นี่ต้อง
ใช่เหรอ
อ๋อเขาทำ
นู่นเปล่าอ๋อเขากั้นไว้เขากั้นไว้ไม่ให้มาทางนี้
เราก็ แงะออกแล้ว เฮ้ยทางนู้นเปล่า
ใช่ทางนู้นเขากั้นไว้ไม่ให้มาทางนี้ <laughs> เราก็หวังดี อีกนิดเดียว
เรารู้
ฮะ รอกระต๊อบก็ได้เย็นๆ หรือจะรอนี่ตรงนี้เย็นไหมล่ะ โอ้โหตรงนี้คือร้อนทวะ ถึงแล้วนี่ถึงเรือแล้วนี่
ที่จริงมันหลอนนี่ก็ได้นะ
เออ มันไม่มีที่ให้ drop เป้ตรงนี้
คือเต็นท์มันไม่ได้ใหญ่
เอ๊ะน้ำมันขึ้นหรือเปล่าวะ อ๋อวันนั้นเราตอนนั้นเราเข้าตรงนู้น เออ
แล้วทำไมเขาไม่เข้าทางนี้
มะละกอทำไมแหว่งแหว่งวะ มันร่วงวะ
มันร่วงเข้าไหนอ่ะ
อ๋อต้นมันหัก
อ๋อเออมันหนักเกินไปดิ
โอ้เดินน้ำถึงนี่เลย
โอ้นี่มาชิงช้าที่
เออ
ที่เราถ่าย
ตรงที่เราถ่ายรูป
เฮ้ยผมว่าไปกางเต็นท์ตอนนี้จะได้ธรรมชาติ เครื่องไม่เต็มเลย
ทำไมเหมือนความเร็วมันเท่าเดิม
แต่น้ำช่วยไปอีกไงมันก็เลยฟึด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 
เอ้ชุดชุดซาฟารีเปล่าชุดเจ้าหน้าที่มารอจับ
ทางรอบนะพวกเรา
อืมนั่น
น้ำมันพัดไปทางนี้
ระวังมือระวังมือนะครับซ้าย
ไปไปมัน ระวังกันที่เอาเขาให้มันติดมาตามหลังเขา
ไอ้ตูน เอาแบบไหลสมรรถะมันบัวดูหัวไว้ ไปเดินฟังต้นต่ออีกไหม
คนกำลังจะมา
สบายเลยนะ
โอ้
โอเค เอาแบบนั้นได้เลย
เดี๋ยวรออยู่ผาชะนะไดแล้วแก
โอ้ย ดีจังเลยเดินนิดเดียว รอบที่แล้วเดินมาจากนู่น
ฟังฟังหนังแหงหายเลยเนาะ
มากินเลย
เจอแล้วแค่ไม่กี่นี่ก็ขาสั่นเลย
โอ้ยความเย็นๆไปเจอกันที่ บ้านนะครับ
เดี๋ยวนะพี่แค่จะขึ้นบันไดพี่ถอนหายใจยาวทำไม
แค่ยกขึ้นมาเมื่อกี้
เราจะไปกินข้าวไหนกินข้างนอกเนาะ
แม่แม่แม่แต่
ฟ้าใสบอก
ทางนี้น่าจะช้าเพราะว่าถ้ากิน
ช้ามาก
ป้าใช้หายยังไหวก็ต้องโทรสั่งไปเลยโทรสั่งไปเลย
ไม่รีบรีบอยู่วะ
ใช่ครับ
รีบอยู่
แต่ไม่รีบ
ผมไม่รีบครับ
ผมผมก็ไม่รีบ รีบหิว
เพราะฉันนั้นรัก
อันนี้ตำอะไร
นี่ตำมะละกอครับใส่กระถินครับ
ผู้ที่วุ่นวายกับครัวเขาไปทุกที่
ใครทำข้าวไม่ถูกปาก วางมือเลยครับบอกผมทำเอง
นี่